บอกก่อนละกันว่าไปตามหาคุณพ่อมาให้แล้ว
ค่ะ
ข้อมูลของคุณพ่อที่ แพรวบอกเต้ยมายังไงนะครับผม
พ่อเป็น รับราชการอยู่ที่สน.ทุ่งครุ
เป็นตำรวจไหม
ใช่ค่ะ
เป็นตำรวจใช่ไหม
หนูรู้แค่นั้น
รู้แค่นั้นสน.ทุ่งครุ
ค่ะ
กลัวไหมว่าการที่พ่อเป็นตำรวจ
กลัวค่ะ
แต่เราอยู่ในสถานะนี้
ใช่ค่ะ
กลัวอะไร
กลัวพ่อรับไม่ได้ด้วยที่ลูกต้องมาอยู่อย่างนี้
ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ข้างนอกเป็นคนธรรมดา
ค่ะ
ปกติ เราก็อาจจะลุ้นได้ที่ไม่หนักใจ เท่านี้
ใช่ค่ะ
เนาะว่าเขาอาจจะอยากมาเจอหรืออาจจะไม่อยากมาเจอแต่สิ่งที่ เราอยู่ตรงนี้วันนี้เราเป็นนย.
ค่ะ
มันก็ต้องคิดหนักกว่าเดิมหน่อยถูกไหม
ถูก
จริงๆถ้าเราอยู่ข้างนอกวันนี้ เราอาจจะไปหาคุณพ่อได้เลย
ค่ะ
แต่วันนี้เรายังไปไม่ได้